สวัสดีค่ะอ่ะแนะนำตัวเนาะ
ค่ะ ชื่อป้าจิตค่ะ
ชื่อ ค่ะ
มาจากโคราชนะคะ
อืม
จะเป็นผัดไทยโคราช แล้วก็เป็นผัดหมี่โคราชค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่สวนสวนตาลคู่เนาะอุดร
อยู่สวนตาลคู่อุดรนะคะ
ค่ะทีนี้ก็เป็นวิทยากรไปสอนอาหารสอนผัดไทยนะอ่ะลองมาดูที่ว่าทำยังไง
นี่นะคะ จะเริ่มต้นด้วยน้ำมันพืชก่อนนะคะ
เออ อะค่ะ ค่ะ
เป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้แข็ง
ค่ะ
เต้าหู้แข็งนี่ก็คือเราทอดแล้วเราก็หั่นไว้เลย
ค่ะ
ทอดก่อนนะคะ
ค่ะค่ะ
มันจะได้รวดเร็ว
ค่ะ อันนี้คือกุ้งใช่ไหม
ก็กุ้งแห้งค่ะ
อืม
มีเต้าหู้ มีไชโป๊หวาน อันนี้ไชโป๊หวานสับนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ แล้วเป็นกุ้งแห้งนะคะ
ค่ะ
กุ้งแห้งถ้าเราไม่ชอบกุ้งฝอยเล็ก เราใช้กุ้งเนื้อก็ได้กุ้งไหนที่เราชอบใส่
ค่ะ เป็นกุ้งสดก็ได้ใช่ไหม
กุ้งสดก็ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยว ค่ะ
อันนี้นะคะไข่2ใบก็คือ 2เสิร์ฟนะคะ
นี่ ค่ะ ค่ะ เราทำสองจานเนาะตอนเนี้ย
ทำ2จานค่ะ
ค่ะ
ไข่2ใบนะคะ ลงไข่ก่อนนะคะ
ค่ะ
พอผัดเครื่องให้หอม
ลงไข่ ค่ะ
เครื่องต้องหอมต้องสุกนะคะ ไม่ใช่เครื่องดิบๆแล้วเอาไปโรยบน อันนั้นเราก็คือจะกินเครื่องดิบ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ต้องผัดให้หอมก่อน ทุกอย่างต้องผัด
ค่ะ
นะคะ อย่างน้อยมันก็จะสะอาดขึ้น
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไข่2ใบนะคะ
ค่ะ
ไข่2ใบก็ผัดไข่ผัดเครื่องเข้ากันนะคะ แบบนี้นะคะ
นะคะ ตอนนี้กำลังผัดไข่นะ
ถ้าเราไปใส่ไข่ทีหลังก็คือไข่มันคาว
อ๋อค่ะ
คาวไข่ก็ติดกระทะ
ค่ะ
ถ้าทำแบบนี้ไข่หอม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ แล้วก็ไข่จะแห้ง
ค่ะ ค่ะ
หอม นะคะ อันนี้ก็คือเส้นผัดไทย
เออ นี่เส้นผัดไทย
นี่เส้นผัดไทยนะคะ มาจากโคราช
อ๋อจากโคราชเลย
ค่ะ มาจากโคราชเลยนะคะ
โอเค โอเค
อันนี้มันยาวหนูตัด ขออนุญาตตัดนะคะ
ค่ะ เส้นผัดไทยจากโคราช
เส้นผัดไทยจากโคราชค่ะ
เป็นวิทยากรอยู่โคราชก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านั้นเป็นวิทยากรของกรมจัดหางานกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อันนี้จะเป็นเส้นหมี่โคราช
อืมอืมค่ะ
กับคน
อ๋อเราก็ผัดคนเข้าหากันเนาะ
เอาผัดไทยหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
พอดีผัดไทยเครื่องมันหมดที่สักครู่หนึ่ง20 นาทีนะ เดี๋ยวหนูขอพักจัดของขึ้น
เออเออ
นี่นะคะ เอาเส้นลงนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผัดแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำซอสผัดไทยนะคะ
อืม อ๋ออันนี้ปรุงต่างหากเนาะ
ปรุงต่างหากก็จะเป็นน้ำ
มีใส่อะไรมั่ง
ก็เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกต้มนะคะ
อ๋อ
ผัดไทยก็คือขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะขามเปียก
โอ้ค่ะ
นะคะ ส่วนมากถ้าผัด ทางที่ ใหญ่ๆเขาผัดเขาก็จะใช้น้ำส้ม
ค่ะ ค่ะ
แต่สูตรโบราณจริงๆก็คือ น้ำมะขามเปียกนะคะ
ค่ะโอ้ยสุดยอดเลย
ต้องแซ่บแน่เลย
ค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ
อ่า ค่ะ เออน้ำมะขามเปียก
นะคะน้ำมะขามเปียกต้มนะคะ
อ๋อ เราอยู่ที่นี่เราวิทยากรเรามาเองเลยนะเนี่ยเนาะเนี่ยใครจะทำผัดไทยเนี่ยดูเครื่องนะคะ อันนี้เติม
น้ำปลานะคะ
น้ำปลาเนาะ
น้ำตาลนะคะ
เติมน้ำตาลค่ะ
สองเสิร์ฟก็คือ2 ช้อน
ค่ะสองจานก็สองช้อน
แล้วก็พริกป่นนะคะ
พริกป่นเข้าไป
ตามชอบ
ค่ะ
น้อยกลางมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราผัดไข่ก่อนนะคะเครื่องก็จะหอมแบบนี้นะคะ
อ๋อ โอเค อืมนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย
ขออนุญาตใส่หมูแดงให้นะคะเพราะว่า
อ๋อใส่หมูแดงให้นั่นไงนี่เครื่องอะค่ะ
ใส่หมูแดงให้นะคะ
โอ้ยเราโชคดีเรามาเจอวิทยากร ในการผัดไทยนะคะ <chuckles> นี่ค่ะ
สนใจก็พรุ่งนี้เข้าสวนใหม่ได้นะคะ
พรุ่งนี้ก็เปิดใช่ไหมวันนี้เปิดวันแรก
เที่ยว เปิดค่ะ วันนี้วันแรกทำอยู่ 3 วันนะคะ
อืม ค่ะอ๋อจะทำอยู่3 วันใคร
ทำอยู่3 วันค่ะผัดไทย
ชื่นชอบ อ่าก็มาได้เนาะ
ค่ะได้ค่ะได้
ค่ะ
มาลองผัดดูก็ได้ค่ะมาเช้าเช้าตอนที่แขกไม่เยอะก็มาลองผัดดู
ค่ะ อ๋อให้ผัดดู ให้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าตอนนี้ไม่มีแขกก็ให้ผัด มาเรียนผัดดูเนาะ
เรียนมาเรียน มาลองผัดดูค่ะ
จะ ก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้เนาะ
แล้วไปชิมดูนะคะว่ามันอร่อยไหม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นุ่มเส้นมันจะนุ่ม
ค่ะ
อันนี้ถั่วป่นนะคะใส่ทีหลัง
ค่ะค่ะ ใส่ทีหลังอันนี้ปรุงไปเลยก็ได้
ถั่วป่นใส่ทีหลังนะคะ
แขกเยอะค่ะวันเนี้ยแขกเยอะ
เยอะเยอะค่ะ
ค่ะ โอเคเสร็จแล้วก็ใส่จาน น่าทานนะใส่ใบตองด้วย อะไรฮะก็จะเสร็จแล้ว อยากทานก็มาทานได้แล้วก็มาเรียนได้หรือจะดูวิดีโอนี้นะคะ ผัดไทยของย่าจิตนะคะ
ผัดไทยย่าจิตนะคะ
ย่าจิตเป็นวิทยากรมาหลากหลายอย่างแล้วนี่เนาะ
หลายอย่างค่ะ
มีผัดไทย
ที่ไม่ใช่บ้าน
นี่ชำนาญมากนะคะขอบคุณย่าจิตมากๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ